สายกินร้อนลวกปากลวกคอถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งนะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบแล้วแชร์ให้เพื่อนดูค่ะ เวลาที่เรากินของร้อนๆเข้าไปนะคะ ความร้อนมันจะไปทำลายเซลล์ข้างในลำคอเราบริเวณหลอดอาหารทำให้เซลล์มันบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ สุดท้ายกลายเป็นเซลล์ที่ไม่ดีเป็นต้นกำเนิดของมะเร็งได้ อีกปัจจัยที่จะทำให้เซลล์เป็นมะเร็งง่ายขึ้นนะคะ ก็คือร่วมกับการดื่มแอลกอฮอล์นี่แหละค่ะ อย่างดาราท่านนี้นะคะ เขาชื่อฟ่านเวินเหลียง เขาเพิ่งถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งหลอดอาหารนะคะ โดยเขามีพฤติกรรมชอบซดซุปแบบร้อนๆหมาล่าชาบูนะคะ และชอบจิบแอลกอฮอล์แรงๆก่อนนอนนะคะ เป็นการทำให้หลับง่ายนะคะด้วย2ปัจจัยนี้นี่แหละค่ะทำให้เขากลายเป็นมะเร็งหลอดอาหาร ทั้งๆที่ปกติโรคนี้มักจะเจอในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง นอกจากนี้นะคะยังมีปัจจัยอื่นๆที่สำคัญนะ เช่นโรคกรดไหลย้อนที่เป็นหลายปีรักษาไม่หายนะคะ หรือว่าสูบบุหรี่หรือกินของหมักดองเยอะๆนะ 3 อย่างนี้ก็เป็นปัจจัยร่วมที่ทำให้เป็นมะเร็งหลอดอาหารได้เร็วขึ้น ใครที่ชอบซดอาหารหรือเครื่องดื่มร้อนๆก็อย่าลืมเป่าให้เย็นก่อนแล้วค่อยทานนะคะ ด้วยความห่วงใยจากเลสิคหมอลูกเกดค่ะ